สวัสดีจ้า เฮ็ดหัวอาหารเนี่ยพี่น้อง ได้เวลาอันแลงแล้ว ข้าวแลงแล้ว เฮ็ดหัวอาหารให้งัวคือเก่าจ้า มื้อนี้อยากกันสับกล้วยหลายแน่ เต็มกระบะเลยจ้า ใส่หัวอาหารเข้าไปกับกากมันเนาะ อันนี้ก็สิใส่ห้ำ หัวอาหารจักหลายแน่ ปกติอ้ายเพิ่นจักใส่จักถ้วยได้ว่า แต่เฮ็ดทางนี้เฮ็ดทางใส่หลายจ้ะ หมด
แล้วแต่ความเหมาะสม
นี่อันมื้อนี้มันหลายโพด อันนั้นใบมัน ทั้งใบทั้งกล้วยหลาย ก็สิให้ตามหลายนี่ล่ะ ใส่เบิดได้บ่ หลายโพด
เดี๋ยวคนเบิ่งซะก่อน
อันนี้เป็นห้ำ อันนี้เป็นห้ำค่ะพี่น้อง กากมันก็ใส่ไปแล้ว เมื่อกี้หัวอาหารแล้วจ้ะ อันนี้ห้ำจ้ะ ลองคนดูก่อนเนาะพี่น้อง นี่กากน้ำตาลเนาะจ้ะ นี่หดไป คนเขาบ่ กากน้ำตาลผสมน้ำเข้ามาจ้ะ เป็นคนยากจ้ะเนาะ ใบกล้วยอยากหลาย เพราะว่าช่วงนี้ห่อขนมข้าวต้มนะจ๊ะ ก้านกล้วย สับก้านให้มัน มีเปลือกบักแตงโมนำเด้อพี่น้อง อาหารวัวหน้าแล้งพี่น้องเอ้ย กะไข่ก็บ่มีอยู่จ้ะ กับกล้วยสับ คันใบกล้วยหลายๆ มันก็สิคนยากจังซี่ล่ะจ้ะ ห้ำก็แพง หัวอาหารก็แพง งัวพันถืก ปีกล้วยก็ให้ได้เด้อพี่น้อง มีปีมัน ต้นกล้วยมีประโยชน์เบิดซุอย่าง
ประโยชน์จากกล้วย จากลำสู่ปลายยอดเลย
ลำต้น
เหลือแต่ขุดเอาฮากนะครับ เหลือแต่ฮากบ่ได้เอามา นอกนั้นใช้ได้เบิด ใกล้แล้ว ใกล้ได้กลับแล้ว
ใกล้แล้ว ใกล้สิตายแล้วพี่น้อง คนไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง คนจนมันเข้ากันเถอะจ้ะ ส่งให้มันเข้ากัน ผู้ใดสิเน้นอาหารเป็นพิเศษก็ค่อยตักให้เพิ่มเอา สิเข้ากันอยู่แล้วจ้ะ เอาพี่น้อง ก็เป็นที่ว่า เป็นอันว่าได้ที่แล้วเนาะจ้ะ ส่ำนี้ ก็ไคก็บ่มีนะพี่น้อง ก็ให้อยากให้กิน ให้งัวได้กินนะจ้ะ ก็เมื่อยแน่อยู่เด้อจ้ะ มันหลายใบนะ คันบ่มีใบมันก็สิพดง่ายกว่านี้อยู่ อันนี้มันมีแต่อันใบมันส่วนมากเป็นก้านนะจ๊ะ ก้านกล้วย จั่งใดก็ขอฝากช่องแหน่เด้อจ้า ช่องบ้านไร่ชัยชาญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ